เมื่อได้สรงน้ำชำระร่างกายแล้ว ท่านพระครูรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้น ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทาง ไม่มีหลงเหลืออยู่ ครองผ้าสามผืนเรียบร้อยแล้ว จึงเดินกลับไปยังโคนไม้ว่า หลวงพ่อดำยังนั่งอยู่ในท่าเดิม ซึ่งหากเป็นคนธรรมดาคงต้องเปลี่ยนท่านั่งหลายครั้งเนื่องจากทนกับความเมื่อยขบไม่ไหว บัดนี้สมภารวัดป่ามะม่วงรู้แล้วว่า ภิกษุรัตตัญญูองค์นี้มิใช่มนุษย์ธรรมดาสามัญ จริงอยู่แม้ร่างกายของท่านจะประกอบขึ้นด้วยขันธ์ห้าเฉกเช่นคนทั่วไป หากก็เป็นขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์หลุดพ้น เป็นอิสระจากความเกิดแก่ เจ็บตาย จึงดูเหมือนว่าสามารถดำรงอยู่ในสภาพเดิมได้แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม และหากท่านเป็นพระอุตระจริงก็แสดงว่า อายุของท่านในเวลานี้ จะต้องมากกว่า สองพันสามร้อย ปี กราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วนั่งในที่อันสมควรแล้วภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงถาม หลวงพ่อจะเดินธุดงค์คืนนี้หรือว่าจะรอให้สว่างเสียก่อนครับ ทำไมต้องรอให้สว่าง จะได้อาศัยแสงอาทิตย์ส่องทางครับ เราไม่ต้องการแสงของดวงอาทิตย์ เธอจำไว้นะ นักปฏิบัติไม่จำเป็นต้องใช้แสงอาทิตย์เป็นเครื่องส่องทาง แสงแห่งปัญญานั่นต่างหาก ที่จะส่องสว่างให้เขาเดินทาง ไปถึงจุดหมายได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เธอเห็นด้วยไหม เห็นด้วยครับหลวงพ่อ เพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัส ล้วนเป็นสัจธรรมและเชิญชวนให้มาพิสูจน์ได้ทุกเมื่อ ถ้าผมไม่เห็นด้วย ก็เท่ากับไม่เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคต ที่เรียกว่าตถาคตโพธิสัทธานะสิครับ เหตุผลหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงได้พระนามว่าตถาคต ก็เพราะทรงมีพระวาจาที่แท้จริง คือพระดำรัสทั้งปวงนับแต่ตรัสรู้จนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ล้วนเป็นสิ่งแท้จริงถูกต้อง ไม่เป็นอย่างอื่น แล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อหรือไม่เชื่อของผู้ใด ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ สิ่งที่พระองค์ตรัส และสิ่งที่พระองค์สอน ก็จริงอยู่อย่างนั้น ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา คำสอนของพระพุทธองค์ คนมีปัญญาเท่านั้นที่จะเข้าใจ ด้วยเหตุนี้พระพุทธศาสนา จึงได้ชื่อว่าเป็นศาสนาแห่งปัญญา พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับปัญญามากเหลือเกินเช่นตรัสว่า ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นดวงชวลาในโลก หลวงพ่อเห็นด้วยไหมครับ คราวนี้ลูกศิษย์เป็นฝ่ายถามบ้างใช้คำถามเดียวกับที่อาจารย์ใช้ เธอมีเหตุผลอะไรจึงคิดว่าเราจะไม่เห็นด้วยล่ะ แทนคำตอบอาจารย์กลับถาม ผมยังไม่ได้คิดว่าหลวงพ่อจะไม่เห็นด้วยนี่ครับ คนเป็นศิษย์แย้ง ไม่คิดแล้วทำไมถาม ผมก็ถามไปอย่างนั้นเองครับ ตกลงว่าหลวงพ่อจะออกธุดงค์คืนนี้เลยหรือเปล่าครับ ถูกแล้วแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เรายังมีเรื่องที่จะต้องบอกกล่าวให้เธอทราบ การธุดงค์ครั้งนี้เป็นการฝึกขั้นอุกฤษสำหรับเธอ เพราะเต็มไปด้วยอันตราย นานาประการ เราถึงต้องให้เธอเข้าผลสมาบัติเจ็ดวันก่อนที่จะเดินทางมาพบเราที่นี่ แต่ถึงกระนั้น ก็ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆอีกเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเธอเอง ก็อย่างที่ได้บอกไว้แล้วว่า เราดลใจให้เธอไปหาหลวงพ่อเดิม เพื่อที่จะได้เรียนวิชาคชศาสตร์ นอกจากวิชาคชศาสตร์แล้ว เธอยังได้วิชาย่นระยะทางมาอีกด้วย ซึ่งสองอย่างนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเธอในการเดินธุดงค์ หลวงพ่อพูดอย่างนี้ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อเดิม ที่ท่านพูดกับผมว่า เจ้าต้องเรียนวิชาคชศาสตร์ถ้าไม่เรียนเจ้าต้องตาย ผมก็นึกว่าท่านขู่ผมเล่นพอมาฟังหลวงพ่อผมถึงเข้าใจว่าท่านพูดจริงไม่ได้ขู่แต่อย่างใด แต่ผมก็ขอสารภาพว่าผมชักจะลืมๆไปบ้างแล้วเพราะไม่ได้ใช้ ส่วนวิชาย่นระยะทางผมใช้บ่อย จึงไม่ลืม ลืมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยทบทวนให้เธอปัญญาดีทั้งความจำก็เป็นเลิศ ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นเอาละไหนลองบอกมาสิว่าหลวงพ่อเดิมสอนวิชาคชศาสตร์อย่างไรบ้าง ผมจำไม่ค่อยได้ครับหลวงพ่อ แต่ที่ไม่ลืมคือท่านเล่าให้ผมฟังว่า ช้างคู่พระบารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้น มาจากบ้านพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร นายพรานไปล่าสัตว์ได้ลูกช้างมาตัวหนึ่งเห็นลักษณะดีจึงนำมาถวายสมเด็จพระมหาธรรมราชา พระราชบิดาในสมเด็จพระนเรศวร ขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงพระราชทานลูกช้างแด่พระโอรส และเมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์ก็ได้ทรงช้างเชือกนี้ เป็นช้างคู่พระบารมี แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าช้างเชือกนี้มีความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองมาก สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชทรงได้ชัยชนะก็เพราะช้างช่วย ช่วยอย่างไรหรือครับ หลวงพ่อเดิมไม่ได้เล่าให้ฟังหรอกหรือ ไม่ได้เล่าครับ แล้วอยากฟังไหม อยากครับ ถ้าอยากก็จะเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ ขณะที่สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาอยู่นั้น ช้างพระที่นั่ง เกิดเสียหลัก เลยถอยหลังไปชนต้นพุทรา ถ้าไม่ชนต้นพุทราก็คงแย่เหมือนกัน แต่พอได้ต้นพุทราเป็นหลักจึงใช้ขาหลังยันต้นพุทราไว้แล้วพุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้ สมเด็จพระนเรศวรทรงใช้โอกาสนี้สอดพระของ้าวเข้าใต้พระกัจฉะของพระมหาอุปราชา แล้วทรงกระชากอย่างแรง จนพระศอขาดสะพายแล่ง และในประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ทรงฟันด้วยพระของ้าว จะฟันได้อย่างไร นี่ถ้าเกิดเขาอนุญาตให้เธอแก้ประวัติศาสตร์ อย่าลืมแก้ตรงนี้ด้วยนะ พระของ้าวด้ามยาวออกอย่างนั้น จะใช้ฟันคนจนคอขาดเป็นไปไม่ได้ อ้อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เธอควรรู้ไว้ คือที่สมเด็จพระนเรศวรทรงชนะศึกสงครามทุกครั้ง ก็เพราะพระองค์ทรงสวดคาถาชนะมาร เธอรู้จักคาถาชนะมารหรือเปล่า คือพระชัยมงคลคาถาทั้งแปดบทที่ขึ้นต้นว่า พาหุงสหัสใช่ไหมครับ ถูกแล้ว เธอรู้ไหมว่าใครเป็นผู้รจนา ไม่ทราบครับ ใช่พระภิกษุชาวลังกาหรือเปล่าครับ เพราะบทสวดนี้ไทยได้มาจากศรีลังกา ใครว่าศรีลังกาได้ไปจากไทยต่างหาก นี่แสดงว่าเธอรู้ไม่จริง แต่เอาเถอะ เรายังไม่บอกเธอตอนนี้ เอาไว้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เธอจะได้พบกับผู้ที่รจนาบทสวดนี้ ท่านเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้รจนาขึ้นไว้ให้สมเด็จพระนเรศวรทรงสวดเป็นประจำเพื่อจะได้รบชนะ สมเด็จพระนเรศวรไม่เคยแพ้ทัพก็ด้วยพระคาถาแปดบทนี้ เธอจดไว้เลยนะว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เธอจะได้พบกับพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวร ภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงหยิบกระดาษและดินสอออกมาจากย่ามอีกครั้ง ทว่าแสงนวลของดวงจันทราไม่สว่างพอที่จะมองเห็น ท่านจึงจุดไม้ขีดก้านหนึ่งขึ้น เมื่อจดเสร็จ ไม้ขีดก้านนั้นก็ไหม้หมดพอดี มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะบอกเธอ จะจำหรือจะจดไว้ก็ตามใจ คือในปี สองพันห้าร้อยสาม สิบห้า ช้างของสมเด็จพระนเรศวร จะมาอยู่ที่วัดเธอ ท่านพระครูยังไม่ได้เก็บสมุดและดินสอใส่ย่าม จึงจุดไม้ขีดขึ้นอีกก้านหนึ่งและจัดการจดบันทึกไว้เป็นหลักฐานมิใช่ไม่เชื่อในสิ่งที่หลวงพ่อในป่าพูด หากต้องการจดไว้กันลืมและจะได้นำไปเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังในวันข้างหน้าด้วย เอาล่ะทีนี้ก็มาทบทวนวิชาคชศาสตร์ที่เธอร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อเดิมเพราะคืนนี้เราจะธุดงค์ไปในป่าดงพญาเย็นด้วยกัน เธอรู้จักป่าดงพญาเย็นไหม รู้จักครับหลวงพ่อ ถ้ารู้จักก็ลองบอกมาสิว่าเมื่อก่อนป่าแห่งนี้ชื่ออะไร แล้วทำไมจึงเปลี่ยนมาเป็นดงพญาเย็น ท่านพระครูตอบไม่ได้ด้วยไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ครั้นจะตอบตามตรงว่าไม่รู้ก็เกรงว่าจะถูกหลวงพ่อในป่าตำหนิติเตียน จึงจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้าช่วย แล้วเห็นหนอก็ส่งคำตอบให้ในวินาทีนั้น ท่านตอบหลวงพ่อดำว่า แต่เดิมป่าดงพญาเย็นมีชื่อว่าดงพญาไฟ ครั้นถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ห้า แห่งราชวงศ์จักรีทรงดำริว่า ชื่อพญาไฟฟังดูร้อนและน่าพลั่นพรึง จึงทรงเปลี่ยนมาเป็นดงพญาเย็นให้ฟังดูร่มเย็นและไม่น่ากลัว ป่าดงพญาไฟจึงกลายมาเป็นดงพญาเย็นนับแต่บัดนั้น ผมตอบคำถามของหลวงพ่อแล้วครับ ดีมากถึงเธอจะใช้เห็นหนอช่วยตอบ เราก็ไม่ว่าอะไร ดีเสียอีกที่เธอรู้จักใช้ อย่าลืมนะว่าเห็นหนอนั้นมีค่าหลายร้อยหลายพันล้าน หรือถ้าจะพูดให้มากกว่านั้น ก็ต้องว่าเห็นหนอหาค่าบ่มิได้ หาค่าบ่มิได้ก็แปลว่าไม่มีค่าสิครับหลวงพ่อ ท่านพระครูตั้งใจจะยั่วเย้า ตามใจเธอจะเข้าใจอย่างที่พูดก็ได้ แต่เราก็รู้ว่า จริงๆแล้วเธอรู้ หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรครับ เราก็ใช้เห็นหนอเหมือนกับเธอนั่นแหละ เห็นหนอก็คือปัญญา นี่เราหมายถึงเห็นหนอที่เป็นของแท้เท่านั้นนะ หมายความว่าเห็นหนอมีทั้งของแท้และของเทียมหรือครับ คราวนี้ท่านไม่รู้จริงๆ ถูกแล้ว มันเป็นธรรมดาของโลกนะ มีของแท้ก็ต้องมีของเทียม เหมือนมีหลวงพ่อทวด ก็ต้องมีหลวงพ่อเทียบ หลวงพ่อเทียม ต่อไปในวันข้างหน้า พระเทียมจะเต็มวัดเต็มวาเลยล่ะ ทั้งสมภารทั้งลูกวัด เป็นพระเทียมทั้งนั้น พระแท้จึงหายาก แต่เธอจำไว้อย่างหนึ่งว่า อะไรที่หายาก สิ่งนั้นย่อมมีค่ามหาศาล ไม่จริงเสมอไปกระมังครับหลวงพ่อ อย่างขี้ฟันเสือนี่หายาก แต่ก็ไม่มีค่า เพราะไม่มีใครเขาต้องการ ขายก็คงไม่มีใครซื้อ ลูกศิษย์แซงไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ แท้จริงตั้งใจจะยั่วเย้า อย่าเพิ่งชักใบให้เรือเสีย หลวงพ่อดำปราม ท่านพระครูเลยยิ้มเขินๆ อยู่ในความมืดแต่ไม่มิด เพราะมีแสงนวลของดวงสสิธรสาดส่องลงมาจากฟากฟ้าเบื้องบูรพาทิศ เรากำลังจะบอกเธอว่า เห็นหนอที่เป็นของแท้ ก็คือตัวปัญญา ส่วนเห็นหนอที่เป็นของเทียมเป็นสัญญา แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่า เมื่อไรมันเป็นของแท้ เมื่อไรเป็นของเทียม ถามเพื่อทดสอบภูมิรู้และภูมิธรรมของอาจารย์ เอาละทั้งที่เรารู้ว่าที่เธอถามมาก็เพื่อจะลองภูมิเรา อันที่จริงเธอทราบคำตอบแล้ว แต่เราก็จะแกล้งโง่ เธอจำไว้นะ เวลาไปสอนลูกศิษย์บางครั้ง เธอจะต้องแกล้งโง่ ถึงเธอจะรู้หมดทุกเรื่อง ก็ไม่จำเป็นต้องแสดงให้คนอื่นเขารู้ว่าเธอรู้ โบราณท่านสอนไว้ว่า โง่บ่เป็น บ่เป็นใหญ่ ฉะนั้นเธอจะต้องโง่เป็น เพราะในวันข้างหน้า เธอจะได้เป็นใหญ่ ผมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือครับ ศิษย์ไม่วายยั่ว เธอจะเป็นใหญ่ยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีเสียอีก เอาเถอะ เมื่อถึงเวลา เธอก็จะรู้เอง แต่ตอนนี้เธอจะต้องฝึกฝน อบรมศีล สมาธิ ปัญญาให้แก่กล้า ที่ภาษาพระเรียกว่า อบรมกายให้จิตถึงพร้อม เพื่อที่จะเผชิญกับปัญหาในวันข้างหน้า ในอนาคตภัยบ่อนเบียนพระศาสนาจะมีมากขึ้น หากภิกษุซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาพระศาสนาไม่อบรมกายจิตให้ถึงพร้อม ก็จะขจัดปัดเป่าภัยให้พระศาสนาไม่ได้ เธอจะต้องเตรียมพร้อม ท่านย้ำ ครับ ผมจะทำตามที่หลวงพ่อแนะนำ และผมคิดและตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าทั้งชีวิตผมอุทิศให้กับพระศาสนา หลวงพ่อต้องอยู่กับผมนะครับ หากผมมีปัญหาหนักหนาสาหัสอะไร ที่ผมไม่สามารถแก้ได้ หลวงพ่อโปรดเมตตาช่วยผมด้วย ต้องช่วยอยู่แล้ว เราไม่เคยทอดทิ้งศิษย์ จำไว้ว่าถ้าเธอต้องการพบเราก็ให้เข้าผลสมาบัติ แล้วเราจะมาช่วย ทุกวันนี้เราก็ช่วยอยู่นะ เพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราช่วยอย่างไร เวลาที่คนดีตกทุกข์ได้ยาก เราจะช่วยทุกครั้ง แล้วคนชั่วล่ะครับ หลวงพ่อไม่ช่วยเขาหรือครับ คนชั่วเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา คนพวกนี้เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิ เขาไม่เชื่อเรา ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ถึงพระพุทธเจ้าจะมาโปรด เขาก็จะไม่ฟัง เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะกรรมนะสิ เธอรู้ไม่ใช่หรือ เมื่อพระพุทธองค์ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ ทรงได้ทิพยจักษุ เห็นปวงสัตว์เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏตามอำนาจแห่งกรรม จึงทรงเปล่งพระอุทานว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ที่เธอต้องมาเดินธุดงค์ก็เป็นกรรมเช่นกัน แต่เป็นกรรมดี ภิกษุผู้มีวัยคงที่กล่าว น้ำเสียงของท่านนุ่มนวลชวนฟัง หากก็แฝงไว้ด้วยอำนาจลึกลับ ผิดจากเสียงคนธรรมดา สมภารวัดป่ามะม่วง ฟังอย่างดื่มด่ำเพลิดเพลิน ดุจได้ย้อนอดีตเข้าไปอยู่ในยุคพุทธกาลนั่นเทียว หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยนะครับ คำถามอะไร คือเมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่าเห็นหนอมีทั้งของแท้และของเทียม ผมจึงเรียนถามว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าเมื่อไรมันเป็นของแท้ เมื่อไรมันเป็นของเทียม หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบผมเลยนะครับ ศิษย์ช่วยทบทวนความจำ ถ้าเธอเป็นเรา เธอจะตอบว่าอย่างไรล่ะ ผมไม่กล้าเป็นหลวงพ่อหรอกครับ สำนวนหนังจีนเขาว่ามิบังอาจ ผมมิบังอาจครับ สมมุติว่าเธอเป็นก็แล้วกัน ผมไม่ชอบสมมุติครับ ชอบปรมัตถ์ ศิษย์แซงตอบให้วกวน เธอไม่ชอบสมมุติ แต่เธอก็อยู่ในโลกแห่งสมมุติ ลองพิจารณาดูสิ โลกนี้มีอะไรแท้จริงบ้าง เธอคิดถูกที่ชอบปรมัตถ์ แต่อย่าลืมว่าเราจะเข้าถึงปรมัตถ์ได้ ก็ต้องผ่านสมมุติก่อน ฉะนั้น เธอตอบคำถามได้แล้ว ผมไม่มีทางเลือกเลยหรือครับ ก็นี่แหละทางเลือกของเธอ เป็นทางเลือกที่เราเป็นคนเลือกให้ ฉะนั้นรีบตอบมาเสียดีๆ ถ้าเช่นนั้นผมเห็นจะต้องตอบเสียแล้ว คือผมมีความเข้าใจตรงกับหลวงพ่อที่ว่า เห็นหนอที่เป็นของแท้นั้นก็คือตัวปัญญา ซึ่งเป็นดังแสงสว่างส่องทางที่มืดมิดด้วยอวิชชาให้แก่เรา เราจะรู้ว่ามันเป็นของแท้ก็ต่อเมื่อเราเจริญวิปัสสนาจนเกิดปัญญา ส่วนเห็นหนอที่เป็นของเทียมนั้นเป็นสัญญา เกิดขณะที่เราเจริญสมถะ ซึ่งจะมาในรูปของนิมิตต่างๆ อย่างคนที่นั่งแล้วเห็นนรก เห็นสวรรค์ เห็นอะไรต่อมิอะไรให้เปรอะไปหมด แล้วก็เที่ยวไปคุยฟุ้งว่าตัวสำเร็จแล้ว พวกที่ได้เห็นหนอแบบหลังนี่มีมากมายเลยครับหลวงพ่อ แล้วคนพวกนี้ก็จะมาคุยอวดกัน หารู้ไม่ว่าที่อวดอวดกันน่ะ ของเทียมทั้งนั้น เอาล่ะ ทีนี้เธอก็เห็นความสำคัญของปัญญาแล้วใช่ไหม เห็นหรือยังว่าแสงสว่างแห่งปัญญานั้น สว่างกว่าแสงอาทิตย์และแสงจันทร์ แสงอาทิตย์ส่องสว่างเฉพาะกลางวัน ส่วนแสงจันทร์ก็ส่องสว่างเฉพาะกลางคืน แต่แสงแห่งปัญญาสว่างไสวตลอดกาล ทำให้เราเห็นความจริงได้แม้อยู่ในที่มืด